ทคนิคที่ชื่อว่า pedaling นะครับ จะเหยียบยังไงให้มันพอดีให้มันไม่มากไป หรือว่าให้มันไม่น้อยเกินไปนะครับ สำหรับเทคนิคที่ผมใช้ไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีหลักๆก็คือเป็นเทคนิคที่ชื่อว่า pedaling นะครับ pedaling เนี่ยก็คือเป็นการเหยียบ pedal จะเหยียบยังไงให้มันพอดีให้มันไม่มากไป หรือว่าให้มันไม่น้อยเกินไปนะครับ การเล่นเปียโนเนี่ยคือเราไม่ได้มีแค่มือ เราใช้เท้าเล่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เท้าเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเพลงที่ไม่เหยียบ pedal เลย มันก็จะเสียงมันก็จะแห้งมากๆ ยกตัวอย่างเช่น เนี่ยแห้งแห้งเป็นทะเลทรายเลย เพราะฉะนั้นคือพอเหยียบ pedal มาเนี่ยมันจะช่วยให้เสียงมันฉ่ำขึ้นนะครับ คือกลไกของ pedal เนี่ยก็คือมันก็จะเป็นสำหรับแกรนด์เปียโนเนาะก็จะเป็นการยกตัว hammer ข้างล่างเนี่ยตีขึ้นมาเนี่ยมันก็จะชนสายที่มันไม่มีตัวที่มันกดทับอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะเปิด มันก็จะค้างแล้วก็ลอยไปอยู่ได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะยกเท้าออก การเหยียบ pedal เนี่ยมันก็จะมีการเหยียบได้หลาย step หลายระดับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเสียงที่มันฉ่ำมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าต้องการฉ่ำมากมันก็จะเป็นแบบ คือไม่ได้ไม่ได้ยก pedal เลยแล้วเหยียบ pedal สุดมันก็จะได้เสียงที่มันแฉะมาก ถ้าเกิดว่าเราเหยียบแค่ครึ่งเดียว ความฉ่ำของเสียงมันก็จะลดลงหน่อยหนึ่ง มันเหมือนการ planning อะครับว่าเรา plan ว่าต้องการความฉ่ำของเสียงมากแค่ไหน หรือว่าต้องการสับ pedal บ่อยแค่ไหน หลักการทั่วไปก็คือการเปลี่ยน pedal ตามการเปลี่ยน harmony พอคอร์ดเปลี่ยนก็คือเราก็สับ pedal หนึ่งครั้งอ่ะสมมุติอ่ะตรงนี้เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนอีกเนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนไม่สับ pedal เลยมันจะกลายเป็น มันจะตีเสียงมันจะตีกันสุดท้ายมันจะฟังไม่รู้เรื่อง คือมันต้องคอยสับอยู่เรื่อยๆครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับ